ทำไมดาวเคราะห์ในระบบสุริยะถึงไม่ชนกัน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ericaek Journal อีกครั้งครับ ทำไมดาวเคราะห์ในระบบสุริยะถึงไม่ชนกัน ทั้งที่มีดาวเคราะห์จำนวนมากโคจรรอบดวงอาทิตย์ วันนี้เราจะมาหาคำตอบสำหรับคำถามที่น่าสนใจนี้ และค้นพบเหตุการณ์ที่ทำให้ดาวเคราะห์เคลื่อนที่ได้อย่างปลอดภัยในอวกาศกันครับ แรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ดาวเคราะห์เคลื่อนที่ในวงโคจรที่แม่นยำ กฎการเคลื่อนที่ของนิวตันช่วยอธิบายว่า ดาวเคราะห์เคลื่อนที่ในอวกาศโดยไม่ชนกันได้อย่างไร ดาวเคราะห์แต่ละดวงในระบบสุริยะมีวงโคจรเป็นวงรี ซึ่งช่วยให้พวกมันรักษาระยะห่างที่ปลอดภัยจากกัน วงโคจรเหล่านี้มีระยะห่างและความเร็วที่เหมาะสม ทำให้การชนกันนั้นไม่เกิดขึ้น นอกจากนี้ ดาวเคราะห์ยังมีการปฏิสัมพันธ์กันผ่านแรงโน้มถ่วง ซึ่งช่วยปรับวงโคจรให้ไม่ชนกัน การศึกษาการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจถึงความสมดุลนี้ อีกปัจจัยหนึ่งก็คือ ดาวเคราะห์ทุกดวงเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกันรอบดวงอาทิตย์ ด้วยความเร็วที่เหมาะสม การเคลื่อนที่สอดคล้องกันนี้ทำให้การชนกันเกิดขึ้นได้ยากมาก ในท้ายที่สุดนี้ แม้จะมีดาวเคราะห์มากมายในระบบสุริยะ แต่ดวงดาวเหล่านี้ก็ไม่ชนกัน เนื่องจากแรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์ มีวงโคจรที่เหมาะสม และมีการเคลื่อนที่ที่สอดคล้องกัน คุณผู้ชมคิดว่ามีอะไรที่ทำให้ดาวโคจรไม่ชนกันอีกมั้งครับ คอมเมนต์คำตอบของคุณผู้ชมด้านล่างนี้ และหากชอบเนื้อหาของคลิปนี้ ฝากกดหัวใจ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ และพบกับเรื่องราวของระบบสุริยะของเราได้ในครั้งหน้านะครับ บ๊ายบาย